เดี๋ยวเราจะมา ตรวจวัดกันเลยนะครับ เอาละครับมาดูข้างในกันดีกว่า อืม มันเป็นอย่างไรโอ้โหรุ่นนี้ อันดับแรกนะครับอันนี้ก็คือน้ำเข้าน้ำออก มีวอลลุ่มปรับอุณหภูมิน้ำสวิตช์ในตัวด้วยโอ้ตัวนี้เป็นไตรแอก เป็นตัวปรับความร้อนนะครับที่จ่ายไฟให้กับ หม้อต้มโอ้ ดูจากสภาพก็ไม่มีคราบอะไร ใส่คืนเข้าไปก่อนค่อยว่ากันทีหลัง ครับ เซ็นเซอร์ตัววัดน้ำอ้าวนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มี สามก็จะมีไฟเลี้ยงนะครับ ห้าโวลต์บวกลบตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับเป็นเอาต์พุตของมันนะครับ เช็คว่าน้ำจะจ่ายไฟให้หม้อต้มนะครับไปเปิดปิดระบบนะครับ ตัวนี้ด้านข้างก็จะมีปุ่ม test แล้วก็ reset อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ไฟ เข้า ดู คร่าวๆแล้วก็ไม่น่าจะมี อะไรโอ้ตัวนี้รุ่นนี้พิเศษเลยนะครับตัวเป็นเทอร์โมสตัตนะครับที่ป้องกันเวลาที่น้ำร้อนเกินไปนะครับ รู้สึกรุ่นนี้จะมีตัว reset ด้วยเพื่อนเห็นไหมครับตัว reset จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้ครับ เล็กๆเนี่ยครับ ก็คือการทำงานของมันก็คือถ้ามันร้อนนะครับร้อนจัดนี่มันจะก็จะตัด พอตัดปุ๊บเราต้องการที่จะให้มันต่อแล้วก็แค่กด reset นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดู ฮีเตอร์ของหม้อต้มนะครับว่ามัน ทำงานหรือเปล่าหรือว่ามันขาดหรือเปล่าโดยที่เราตั้งที่ โอห์มนะครับตำแหน่งที่โอห์มเท่าไหร่ก็ได้นะครับสัก สองเค ก็ได้ครับดูว่า จริงๆถ้ามันขาดเนี่ยมันก็จะไม่ มันจะเป็นศูนย์นะครับแต่ถ้ามันไม่ขาดมันจะมีความต้านทานนะครับนะครับ เห็นไหมครับลักษณะอย่างนี้แสดงว่า หม้อต้มเราใช้ได้นะครับไม่ขาดฮีเตอร์ไม่เป็นไร test กับกาวนะครับ โครงสร้าง อันนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ถึงกาวนะครับไม่ถึงกาว ไม่ถึงกาวใช้ได้อยู่นะครับเบื้องต้นก่อนที่เราจะจ่ายไฟนะครับทีนี้เราก็มาตรวจเช็คต่อไป เออลืมบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับมันจะระบุคำว่า แอล เอ็น แล้วก็ ใส่ดินนะครับ อืมมันจะมีตัวเช็คไฟอยู่นะครับ ก็คือตัว อี แอล ซี บี นะครับ ตัวนี้ ถ้ามีตัวนี้ขึ้นแสดงว่าเครื่องรุ่นนี้น่าจะ save ผู้ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ คือถ้ามีไฟรั่วนิดนึงเนี่ยมันก็จะตัดระบบเลยนะครับ การดีไซน์วงจรเนี่ย มันจะระบุเลยนะครับ L N ถ้าเพื่อนๆต่อสลับกัน N กับ L เนี่ย เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ต่อสายดิน เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าเราจ่ายไฟเข้าไปมันจะเป็นยังไง เราจะใช้หลอดไฟเนี่ยนะครับ หลอดไฟธรรมดาเรานี่แหละนะครับ ใช้แทนหม้อต้มนะครับ โดยการที่เราจะต้องถอด ถอดหม้อต้มออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะต่อกับหลอดไฟแทนนะครับ สามารถช่วยได้นะครับ นี่เราจะต่อไปอย่างนี้นะครับ ก็คือต่อแทนฮีตเตอร์ของหม้อต้มนั่นเองนะครับ เราก็ทำการจ่ายไฟนะครับ อันนี้ผมก็จะต่อเข้าไปเป็นปลั๊กเราเนี่ยนะครับนะครับ โดยที่แดงนี่เป็นลายนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราต่อลายกับนิวตันเสร็จนะครับ เราก็ต่อหลอดไฟเป็นโหลดแทนละเก็บกันนะครับ อย่างนี้ดีกว่า เราก็จะมาเสียบปลั๊กกันเลย มาดูเบื้องต้น มันเกิดอะไรขึ้น โอเคเห็นแล้วนะครับ เออ มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวขอปิดไฟก่อนนะครับ นะครับ จะเห็นว่าตัวเช็ค ระบบเช็คไฟรั่วทำงานนะครับ ก็คือ อี แอล ซี บี ไฟตัวนี้จะติด แต่ไฟ Earth ไม่ติด หมายความว่าอย่างไรนะครับ หากไม่ติดตั้งสายดินเครื่องจะไม่ทำงาน อ้าว นะครับ แล้วจะหลังจากที่เราต่อสายดินแล้ว เสียบปลั๊กเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ ไฟ อี แอล ซี บี ติด ไฟ Earth ไม่ติด ทีนี้เราต้องตรวจเช็คกันต่อนะครับ ถ้าอย่างนี้เครื่องจะไม่ทำงาน โอ้ย ว่าต้องวัดไฟแล้ว ไลน์กับนิวตัน ไลน์กับนิวตันได้สองร้อยสามสิบนะครับ ทีนี้ เอ่อ Earth กับไลน์เป็นศูนย์ Earth กับ neutral ล่ะ เออ เป็นศูนย์ ลักษณะอย่างนี้ แสดงว่าเราต่อไลน์กับ neutral สลับกันนะครับ วงจรตรวจจับก็เลยไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาสลับสายกัน ปั้งเข้าให้ มาดูนะครับเอาละ โอเคนะครับ นะครับออนเลยอ้าวเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์มันจะต้องมีไฟขึ้นนะครับนี่เป็นสวิตช์ power เปิดไม่ขึ้นปิดก็เหมือนเดิมเปิดปิดเหมือนเดิม <coughs> ลักษณะอย่างนี้แสดงว่ามันน่าจะ ตัวนี้น่าจะมีปัญหา เปิดมันขึ้นมา เอาละ ก็ volume มีทั้งหมดอยู่สี่สายนะครับ ชุดนี้ จะเป็นสวิตช์นะครับแต่ชุดนี้จะเป็นความต้านทานนะครับ ต่อเลยแล้วกัน จิ้มไปเลย เงียบ โอเคครับหลังจากที่เราเปลี่ยน volume ไปแล้วนะครับเรามา test กันต่อ เอ่อโอเค ไฟ โชว์อุณหภูมิสามสิบองศามันขึ้นนะครับก็แสดงว่าระบบเรามีโอเคแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะปรับ มันก็จะปรับอุณหภูมิได้แล้ว นี่ขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลอง test ดูจะใช้ ลม เป่าเข้าไป ตัว flow meter ตัวนี้มันก็จะจับเป็นใบพัดหมุนนะครับก็ส่งสัญญาณมาที่สายสีเหลืองไปจ่ายไปสั่งบอก controller ว่า มีน้ำผ่านแล้วนะนี่คือเราจะหลอดมันนะครับ เป่าลมเข้าไปให้มันทำงานนะครับลองดู นะครับ ไม่ทำงานอ้าว หลอดไฟจะติดถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่าหม้อต้มทำงานนะครับ จะสังเกตที่สามสิบนะครับถ้าเราปรับขึ้นมา เซตไว้ที่ อ่าสี่สิบดูนะครับหลอดไฟมันจะสว่างมากขึ้น เห็นไหมครับ เอ่อถ้าผมเซตไว้ที่ สามสิบห้าองศา เห็นไหมครับมันก็จะสว่าง จะสว่าง เบา สว่างมากของเบาลงมาเพื่อจะ control อุณหภูมิของ น้ำนะครับลักษณะอย่างนี้แสดงว่า ระบบเราโอเคนะครับ กด reset ไฟจะติดนะครับ กด test ไฟดับลอง test ระบบดูนะครับนี่ แสดงว่าการต่อไฟเราปกติ ตอนนี้เราต่อน้ำแล้วนะครับ ดูกินทั้งหมด สิบห้า แอมป์ ที่อุณหภูมิน้ำ สี่สิบสาม น้ำก็อุ่นนะครับ